สวัสดีนะครับก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาในค่ายของ Suzuki Swift นะครับ Gen 2 ครับปี 2015 นะครับอันนี้ก็ลูกค้าอยู่ในพื้นที่นะครับอยู่ไม่ไกลจากช่างยูมากนะครับ โดยเคสนี้ลูกค้าก็เคยเติมน้ำยามานะครับก็ประมาณสัก2ครั้งครับอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับแอร์นั้นก็กลับมาไม่เย็นเหมือนเดิมนะครับประวัติก็ประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าปัญหามาจากอะไรนะครับ มาครับลุยกันเลยนะครับ เบื้องต้นครับ suction ครับ ขึ้นไปที่นะครับ42 psi ครับ high side 160 psi นะครับ อาจจะได้ยินว่าคอมมีการดังนะครับดังนะ ได้ยินเสียงไหมครับคอมดังนะครับ แตะเครื่องนิดนึงครับ นะครับเร่งเครื่องไปประมาณ 1,500 รอบนะครับคอมนั้นจะเงียบนะครับนี่นะครับ เสียงนั้นจะเงียบปล่อยคันเร่งครับ อันนี้ปล่อยคันเร่งนะครับจะดังแก๊กๆนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่งที่จะดังก็คือน้ำยานะครับหรือว่าสารทำความเย็นในระบบมีปริมาณที่น้อยนะครับ พอมันมีช่องว่างในระบบนะครับน้ำยาไม่เต็มระบบจะทำให้มีเสียงครับ หรือนะครับอีกกรณีหนึ่งคือน้ำยาเต็มนะครับแต่ยังดังครับก็คือจะดังจากตัวคอมหรือว่าน้ำมันคอมที่มีการเสื่อมสภาพนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับ โอเคเนาะ หลักๆก็คือคอมมีการดังก่อนที่เราจะทำการ service ด้วยนะครับเย็นนี้ก็ เรื่องความเย็นนะครับน้ำยาก็หายด้วยเนาะเราก็จะทำการถอดหรือตู้แอร์มาเช็คนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงครับว่ารถใช้งานมาเท่าไหร่ทำไมมันดังแล้วเนาะ ครับ อุณหภูมินะครับหน้าช่องแอร์ 37.2 ความชื้น 55% อุณหภูมิภายนอก 34 นะฮะ.2 นะครับ เปิดแอร์ไว้เรียบร้อยเนาะอันนี้แอร์ไม่เย็นก็แนะนำปิด AC นะครับอันนี้คอมจะไม่ทำงานนะแต่เรายังสามารถใช้ลมได้เหมือนเดิมนะครับแค่ ไม่ให้คอมมันทำงานนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเนาะเวลามันดังมากๆมันจะทำให้นะครับมีการเสียดสีภายในตัวคอมนะความแรงลมนะครับก่อนแก้ไขครับ 17.7 ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอเคก็ในส่วนนี้ขออนุญาตปิดไปเลยนะครับปิดเลยปุ๊บเรียบร้อยละ นะครับ ก็มาให้ดูครับรถผ่านการใช้งานมานะฮะ96177ครับ 96,177 กิโลเมตรนะครับขณะนี้ก็ เวลาจะ 10 โมงแล้วครับในเวลาลูกค้าไม่ตรงนะครับคาดเคลื่อนไปเกือบอันนี้นะครับจริงๆคือมันคือเวลานี้เลยนะครับ 9:57 แล้วเนาะ ครับ รถลูกค้าก็มีโค้ดขึ้นนะฮะนี่ฮะ7โค้ดนะครับ มีซันโหลดขึ้นด้วยครับเวลาเข้าที่ลมก็ขึ้นเป็นปกตินะครับ แต่เขายังรับแสงอะไรได้ปกติเนาะนะครับเคลียร์ไปก่อนนะครับ นะครับก็ ก่อนทำการแก้ไขก็เป็นปกตินะครับเขียวทั้งแมปนะครับเดี๋ยวเราจะรื้อตู้แอร์นะครับ ติดตามชมครับขั้นตอนการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ สีนั้นก็เหลืองเหมือนเดิมนะครับเพราะเลยอายุการใช้งานนะครับสำหรับน้ำมันคอมนะครับนี่ก็ลูกค้านะครับกิ๊บหายนะครับตัวนี้มีการติดกาวสองหน้ามาเต็มนะครับ ปกติต้องเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ เนาะ กิ๊บจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางการถอดรื้อตู้แอร์นะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับเราก็ทำการยกคอนโซลนะครับคว่ำเรียบร้อยนะครับ ภายในนั้นก็จะประมาณนี้เนาะ ติดตามชมครับทำการยกตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับภายในนั้นก็จะประมาณนี้เนาะ มันจะเป็นรูรับอากาศภายนอกกับภายในนะครับเดี๋ยวก็จะดูให้ว่าจะติดเป็นตะแกรงหรือว่าปิดช่องลมให้ไปเลยนะครับ ภายในก็ฝุ่นก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ไปดูตู้แอร์กันนะครับ ตู้แอร์เราก็กำลังทำการแกะกันอยู่นะฮะ ครับผมก็ มาให้ดูสภาพตู้แอร์นะครับที่เราทำการถอดออกมาเนาะ ครับก็อย่างที่เห็นนะครับจุดรั่วก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับเวลารั่วนะครับน้ำมันคอมมันจะออกมาจากระบบนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ส่วนน้ำยาแอร์ก็ไปตามชั้นบรรยากาศเนาะนะครับเวลารั่วทำไมจึงไม่แนะนำเติมนะครับ ว่าคือมันจะทำให้น้ำมันคอมมันออกจากระบบนะครับ พอออกเรื่อยๆน้ำมันคอมมันก็จะน้อยนะพอน้ำมันคอมน้อยก็ไม่พอหล่อเลี้ยง ในกลไกตัวคอมนะครับก็จะเกิดการติดขัดได้นะครับอันนี้ก็จะยาวเลยนะครับจากที่จะแก้ไขจุดเดียวเนาะนะครับ ก็ดูแน่นอนนะครับสำหรับเคสนี้ยังเป็นตู้นะครับตู้แท้อยู่นะครับยังเป็นตู้แท้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับคราบน้ำมันคอมนะครับเห็นไหมฮะ กัดฟองน้ำตรงถาดรองท่อน้ำทิ้งนะฮะเปื่อยเลยเปื่อยเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ การล้างชิ้นส่วนคอนโซลที่ทำการถอดรื้อออกมานะครับนี่ครับ ล้างให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ตากแดดอยู่นะครับ ผมนะครับลูกค้าจะให้ปิดนะครับปิดก็คือปิดตายเลยนะครับ คือหนูจะเข้ามากวนไม่ได้ 100% นะครับแล้วก็เรื่องกลิ่นจะไม่มีนะครับหรือว่าลูกค้า จะให้ปิดเป็นตะแกรงนะครับสามารถใช้ลมภายนอกได้นะครับนี่ครับ นะครับก็มานะครับให้ดูนะครับเซตไหลนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้นะฮะในครั้งนี้นะฮะก็ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้แอร์มาตรฐานติดรถนะครับก็คือตู้แอร์แท้นั่นเองครับนี่ครับ จะเป็นแท้เลยนะครับนี่นะครับประมาณนี้ครับเนื้องานแท้ก็จะประมาณนี้ครับ รับประกันให้1 ปีนะครับนี่ครับ มาพร้อมกับ Expansion Valve เนาะ รายละเอียดโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับตู้แท้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็มี ใส่ตะแกรงนะครับ ป้องกันหนูให้ลูกค้านะครับหนานะครับหนาเลยนะครับหนา ทำลงสีให้เรียบร้อยนะครับ จากโรงงานเลยนะฮะ ก็มีเปลี่ยน O-ring นะครับ ตามจุดข้อต่อที่ทำการถอดซ่อมนะครับ มี เปลี่ยนหลอดไฟตรงคันเกียร์ให้ลูกค้านะเพราะว่ามันไม่ติดนะครับ เวลาเปิดไฟหรี่นะครับ ก็มีใส่กิ๊บล็อกบูช คันเกียร์นะให้ลูกค้านะครับบูชเดิมยังไม่แตกก็ล็อกให้นะครับ ก็อันนี้ แถมให้ลูกค้านะครับ ก็มีเปลี่ยนกรองแอร์นะครับคุณภาพโปรเทคนะครับ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ PM 10 ด้วยเนาะ ก็รถลูกค้านะครับ มีการฝัดเปลี่ยนน้ำมันคอมก็ เปลี่ยนน้ำมันคอมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ตู้แอร์เดิมซ้ายมือตู้แอร์ใหม่ขวามือนะครับ ก็ทำการนะครับ ติดตะแกรงให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่ครับ หนูก็จะเข้ามาไม่ได้แล้วนะครับ มาให้ดูชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่ทำการถอดรื้อมาก็ล้างให้หมดแล้วนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะได้ทำการติดตั้งให้ลูกค้าเนาะนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับตู้แอร์นะฮะ การเป่าทำความสะอาดฝุ่นภายในห้องโดยสารครับ ตั้งบูชคันเกียร์ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เป็นกิ๊บเหล็กเนาะบูชเดิมใช้ได้นะครับ ไฟตำแหน่งเกียร์นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ หลอดนะครับ เปรียบเทียบปริมาณน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ โดยซ้ายมือของเดิมนะครับที่ทำการ flushing ออกมาขวามือนะครับ เป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ ที่จะเติมเข้าไปในระบบให้ลูกค้านะครับสีนั้นจะใสปริมาณจะเยอะกว่ากัน เกินเท่าตัวนะฮะครับก็มาดูงานประกอบครับก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับปี 2015 นะครับ ฉีดน้ำทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ ผมนี่ก็จะเป็นหลังจากที่ทำการถอดรื้อเปลี่ยนด้วยแอร์ลูกค้าครับก็ทำการสแกนตรวจเช็คภายในกล่อง ECU ลูกค้าครับปกติสมบูรณ์นะครับ ตอนการเติมน้ำยาแอร์ครับโดยรถคันนี้เติมน้ำยาแอร์เป็นของไอคูนะครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานเติมตรงตามสเปคนะครับ นี้เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับพร้อมทำงานนะครับ ก็คอมเพรสเซอร์นะครับจะเห็นว่าเงียบนะครับ เสียงคอมนั่นคือจะเงียบแล้วมาดูค่าเกจ low high กันบ้างเนาะนะครับ ด้าน high side นะครับขวามือฝั่งสีแดงครับ150 PSI ครับซ้ายมือนะครับ ด้าน suction สีน้ำเงินนะครับ อยู่ที่29 PSI นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ตอนนี้แอร์ยังไม่ตัดนะครับท่อนั้นคือคายเหงื่อเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับแอร์เย็นนะครับคายเหงื่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ เย็นนะครับเนี่ยเม็ดน้ำมันจะเกาะแล้วนะฮะมาดูนะครับ ความเย็นตอนนี้นะฮะลงมาที่นะฮะ 6.8 องศานะฮะหน้าช่องแอร์อุณหภูมิภายนอกนะครับ 34.9 นะครับความชื้น 56% นะฮะลงมาที่ 6.7 แล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องสแกนกันบ้างนะครับ ว่า ตอนนี้นะครับเอาเสร็จด้านนอก 28 นะครับ ในห้องโดยสาร 29 นะครับ sun load อ่านค่าได้อยู่นะครับ อ่านค่าได้ปกติเนาะก่อนทำการรื้อนี่ก็มีสแกนติดนะครับบางทีมันอยู่ในที่มืดอะไรพวกนี้เนาะ ครับเซ็นเซอร์หน้าตู้แอร์นะครับอยู่ที่ 2.5 นะครับ เซ็นเซอร์ปกตินะครับเป็นเลขที่อยู่ในเกณฑ์ที่ตัดต่อได้นะครับนี่นะครับก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับ เคสนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ครับก็มาดูความแรงลมหลังทำการแก้ไขนะครับ 29.7 นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้นะครับ Suzuki นะครับ Swift นะครับปี 2015 นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่พีหน้าครับผม ขอบคุณลูกค้านะที่มาใช้บริการครับขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ